เมาท์สเปรย์ Ora2me ช่วยลดกลิ่นปาก เพื่อลมหายใจหอมสดชื่น ภายใน 5 วินาที วางจำหน่ายแล้วทั้งหมด 6 กลิ่น สวัสดีค่ะ Pimtha นะคะ เคยไหมที่ต้องคอยกังวลว่าเรามีกลิ่นปากอยู่ไหมนะ เวลาเจอเพื่อนหรือต้องใกล้ชิดผู้คนเวลาทำงาน พอเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงหลังแปรงฟัน แบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของกลิ่นปากก็จะเพิ่มจำนวนมากขึ้น แต่ถ้ามีเมาท์สเปรย์ที่ช่วยดูแลกลิ่นปากได้ง่ายๆแล้วก็ นี่เลยค่ะเมาท์สเปรย์ Ora2me ช่วยลดกลิ่นปาก เพื่อลมหายใจหอมสดชื่น ภายใน 5 วินาที ลดกลิ่นปากได้ทุกที่ทุกเวลา ด้วยสาร L-Menthol ที่ช่วยให้ลมหายใจหอมสดชื่นในทันที มีให้เลือกถึง 6 กลิ่น กลิ่น Cool Mint กลิ่น Cool Soda กลิ่น Quick Mint กลิ่นราสเบอร์รี่มิ้นท์กลิ่นองุ่นมิ้นท์กลิ่น Juicy Peach วางจำหน่ายแล้ว ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาชั้นนำทั่วไป และช่องทางออนไลน์ อย่าลืมไปลองกลิ่นที่ชอบกันดูนะคะ